นะคะขอฝากไว้ด้วยนะคะเริ่มรับงานแล้วรับเชิญก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบสไตล์คอนเสิร์ตก็ได้คอนเสิร์ตก็ยังรับอยู่นะคะ
ครับผมติดต่อผ่านพี่แขกได้เลยเนาะ
อ่ะ ได้เลยบอกน้องแขกได้เลยนะคะตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่ด้วยอีกสักครู่จะเซิร์ฟๆให้ฟังสักนิดหน่อย
อ๋อครับผม โอ้โหดีมากเลยครับ
ตอนนี้มาฟังเพลงชุดเก่ากันก่อนสักสองเพลง
โอเคครับ
สวยไว้ก่อนดิ้นไปดิ้นมาเพลงหากิน
อ๋อ
<laughs> เมื่อกี้
อ่ะรับฟังกันเลยครับกับพี่ส้มสุดาศรีลำดวนครับ
ชามอบสำหรับคนสวยๆรวยๆหล่อๆที่อยู่ที่นี่ทุกท่านนะคะ ชะ เฮ้ จะมีกินหรือไม่มีกิน ไม่เคยทวินเรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อนไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อน เฮ้ เต้นได้นะคะข้างล่างไม่มีแดนเซอร์ คนอื่นยังไงไม่ทราบแต่ฉันต้องสวยขนาดสวยปลั่งกระทั่งนอนออกจากบ้านไปไหนมาไหน จะใกล้หรือไกลสวยไว้สวยไว้ก่อนไก่งามนั้นก็อยู่ที่คนอะ คนงามนั้นก็อยู่ที่แต่งถึงรถจะติดฝนตกฝนแรงเศรษฐกิจจะแย่ โอ้ยมันก็ต้องสวยไว้ก่อนจะมีกินหรือไม่มีกิน ไม่เคยทวินเรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อนไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อนชะ เนี่ยคนสวยมาแล้ว อยากงามต้องตามแฟชั่นศิลป์เสแล้วว่าแล้วแฟชั่นต้องมาก่อนเปรียบต้นไม้ขาดใบกิ่งก้านลมพัดทั้งวันก็ไม่มีวันพริ้วอ่อนไม่รวยแต่ฉันก็สวยไม่เลิก ไม่ว่าก็พอมีแววเพราะเรามันสวยมั่งแล้ว ฉันมา ให้สวยตาไว้ก่อนจะมีกินหรือไม่มีกิน ไม่เคยทวินเรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อนไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อนขอบคุณค่ะ สวยอยู่แล้วยิ่งให้ตังค์ยิ่งสวยใหญ่เลย เชื่อ อยากงามต้องตามแฟชั่นศิลป์เสแล้วว่าเราแฟชั่นต้องมาก่อน เปรียบต้นไม้ขาดใบกิ่งก้านลมพัดทั้งวันก็ไม่มีวันพริ้วอ่อน ไม่รวยแต่ฉันก็สวยไม่เลิก ไม่หวังก็พอมีแววเพราะเรามันสวยมั่งแล้ว ฉันมา